แล้ว
คำที่น่ากลัวนี่คือคำที่ว่าเขาว่านี่แหละ
ใช่เพราะว่ายังไม่รู้ด้วยนะว่าเขาเนี่ยคือใคร
<laughs> อย่าลงทุนเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเราอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยในระยะยาวเนี่ยทำแบบพี่วอร์เรน บัฟเฟตบอก 2 ข้อนะครับ ข้อ 1 ห้ามลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ไม่รู้จักไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณเงินหายอ่ะผมเจอคนมาเยอะมากเลย เพราะว่าเขาใช้กฎที่ว่าเขาว่านะ เวลาคุณได้คำนี้นะต้องเช็คดีๆ เวลาเขาบอกว่าเขาว่าอันเนี้ยกำลังดีเขาว่าหุ้นตัวนี้กำลังขึ้นเขาว่าตอนนี้บิตคอยกำลังฮิตเขาว่าเนี่ยเจ๊งมาหลายคนแล้วครับทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีตัวอย่างคนหนึ่งที่ได้รับ wisdom หรือได้รับปัญญาในเรื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าตัวอย่างให้คุณฟังอ่ะเข้ามาเลย
สวัสดีค่ะครูใหม่มนัญญานะคะก็เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเขาว่านะก็เป็นคนหนึ่งที่มีคนบอกมาคือเขาว่ากันว่าถ้าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนอันนี้แล้วจะได้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้
อืม
เราก็เฮ้ยจริงเหรอเขาก็บอกเนี่ยเขาเอาไปลงเนี่ยเขาเอาบ้านเข้าแบงก์เอารถเข้าแบงก์แล้วเอาเงินออกมาเลยนะเนี่ยคนอื่นเนี่ยก็ทำแบบนี้เหมือนกันแล้วก็
อืม ว้าว โอ้
ว้าวจริงเหรอสมัยก่อนนะคะก่อนมาเจออาจารย์ เราก็เลยโอเคหลายคนเขาว่ากันว่าลงทุนแบบนี้ดี
อืม อืม
ปรากฏว่า หายไป2.5 ล้าน
ว้าว
2.5 ล้าน กับ 3เจ้าที่3คนเขาบอกว่า
<laughs>
ลงทุนแบบนี้แล้วดีลงทุนเอาเงินไปลงทุนอันนี้แล้วดีผลปรากฏว่าทุกวันนี้หายสาบสูญอันตรธานไปหมดแล้ว
เออ ว้าว
นะก็เป็นบทเรียนราคาแพงมากจนตอนหลังเนี่ยได้มาเจออาจารย์แล้วก็อยากเรียนรู้เรื่องเงินว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคนรวยเขาบริหารเงินยังไงนะ
อืม
เลยไปเจออันนึงค่ะคือสั่งเงินให้ทำงานหนัก
อ๋อหนังสือเสียงเป็นหนังสือเสียง
มันจะมีใช่หนังสือเสียงมันจะมี2แผ่นเราก็เลยแบบโอ้โห
อืม
นี่ถ้าฉันรู้จัก สั่งเงินให้ทำงานหนักของอาจารย์บัณฑิตเนี่ย
อืม อืม
มาก่อนที่ฉันจะเอาเงินไปเสีย2.5 ล้านเนี่ย
อืม
ป่านนี้มันคงงอกเงยกลายเป็น10ล้านแล้วมั้งนะคะแล้วก็2.5
อืม อืม
ล้านนั้นมันเป็นณวันนั้นนะเป็นเงินก้อนสุดท้ายด้วย มันก็เลยหายไปเลยทุกวันนี้ไม่สนใจกับคำว่าเขาว่าลงทุนอันนี้แล้ว
<laughs>
work ไม่สนใจแล้ว
คำที่น่ากลัวนี่คือคำที่ว่าเขาว่านี่แหละ
ใช่เพราะว่ายังไม่รู้ด้วยนะว่าเขาเนี่ยคือใคร
อืม <laughs> ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะแถมไปข้อหนึ่งอย่าลืมข้อนี้คุณจะต้องเข้าใจ get ตรงนี้เลยเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกข้อ2จากวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับถ้าคุณไม่รู้จักการให้เงินทำงาน
อืม
คุณจะทำงานตลอดชีวิต
อืม
คุณจะทำงานหนักตลอดชีวิต
จริง
เข้าใจปะเพราะฉะนั้น เนี่ยตั้งแต่ผมสอนลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ย หาสิ่งที่ลงทุนแล้วมันงอกเงยเติบโต
อืม
แล้วทุกอย่างเคล็ดลับทั้งหมดเนี่ยผมรวบรวมมาจากกูรูทั่วโลก แล้วตัวเองก็ทำด้วยนะ จริงๆ ตัวเองผลลัพธ์ของผมมีก็คือการลงทุนของผมเนี่ยงอกเงยตอนนี้แบบว่าจะกลายเป็นพอร์ตจนเป็นพันล้านแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าผมกันทุกอย่างไว้ใน CD 2 ชุด Audio Book หนังสือเสียง 2 ชุดเป็นคอร์สเลยมี 4 แผ่น 4 ชั่วโมงนะครับซึ่งใหม่ก็เรียนแล้ว
ใช่ตั้งแต่เรียนสั่งเงินให้ทำงานหนักก็รวยขึ้นรวยขึ้นแล้วก็เกิดพลังทวีจนตอนนี้เงินที่หายไป2.5
เป็นไงบ้าง
ล้านจากวันที่ความโลภและความไม่รู้
อืม
วันนี้มันกลายเป็นเพิ่มเป็นทวีคูณเลยนะคะ
อืม
จำไว้ทุกคนเวลาจะเอาเงินไปลงทุนอะไรคุณต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน
ใช่แล้ว
และคุณต้องมีอำนาจในการควบคุมเงินนั้นด้วยตัวเอง
ถูกต้อง ถูกต้องนั่นคือข้อ3ที่สำคัญมากผมสอนเรื่องนี้เสมอเลยถ้าคุณไม่ได้ควบคุมเงินนั้นด้วยตัวเองอย่าถ้าคุณเอาไปเงินไปลงทุนแล้วไม่รู้จะไปไหนให้มีคนบริหารไป แล้วก็เดี๋ยวมันก็หายไปอ่ะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมเงินนั้นด้วยตัวเองไม่งั้นเงินคุณจะหายไปไม่มีใครแคร์ข้อ4ที่จะให้ไปไม่มีใครแคร์เรื่องเงินของคุณเท่าคุณอีกแล้วในโลกนี้ไม่มีลูกคุณก็ไม่ใช่พ่อแม่ก็ไม่ใช่คุณนั่นแหละไม่มีใครแคร์เรื่องเงินของคุณเท่าคุณอีกแล้ว confirm โอเคข้อ5ที่ของวอร์เรน บัฟเฟตลงทุนกับความรู้ จงลงทุนกับความรู้วอร์เรน บัฟเฟตบอกข้อนี้สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนครั้งนี้เลยผมกล้าการันตีแล้วคุณจะประหยัดเงินของคุณถ้าลงทุนกับ Audio Book ชุดนี้หนังสือเสียงชุดนี้ใหม่ให้ราคาพิเศษไปเลย
โอเค
โอเค
สั่งเงินให้ทำงานหนัก1กับ2คือมี2ชุดนะคะฟังควบคู่กันจะได้ผลดีแล้วก็ครบจบเลย
อืม อืม
จริงๆมันชุดละ 3,900 2 ชุดก็ 7,800 วันนี้ใครดูคลิปนี้เอาราคาพิเศษไปที่
อืม
3,900 บาทเอาไปเลย2ชุดโอเคป่ะ
ว้าว อืม
ใครจะเอาไปเรียนรู้เรื่องเงินเป็นเรื่องที่โรงเรียนไม่สอนคุณ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันไม่มีใครสอนอ่ะและถ้าไม่ได้มาเจออาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะงอกเงยแบบทุกวันนี้ไหม
อืม ใช่ อืม
ก็ไปเรียนกันค่ะสั่งเงินให้ทำงานหนัก 1 2 3,900 บาทพิมพ์
อืมอืม
CF ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วไอ audiobook ชุดนี้นะหนังสือเสียงชุดนี้ผมอัดมาตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะแล้วก็
มันเป็นอมตะมากอ่ะ
ใช่แค่ไม่นานมานี้เนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตยัง confirm สิ่งที่ผมพูดเรื่องหุ้นนะหนึ่งใน4อย่างที่ลงทุนเนี่ยหนึ่งในนั้นผมพูดเรื่องหุ้น แล้ววอร์เรน บัฟเฟตเพิ่งออกมา confirm สิ่งที่ผมสอนเลยว่าถ้าคุณอยากจะลงทุนเรื่องหุ้นทำแบบนี้แล้วผมพูดไปในนั้นตั้ง 3-4 ปีที่แล้วโทนี่ โรบินก็พูดเหมือนกัน
งานวิจัยก็ออกมาค่ะ
ใช่
งานวิจัยก็ออกมาตามที่อาจารย์สอนเลย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เป็นอมตะคุณเอาไปใช้เอาไปเรียนแล้วประหยัดเงินของคุณถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนให้ทำงานหนักไม่ได้ถ้าคุณใช้เงินทำงานหนักไม่ได้คุณเองจะต้องทำงานหนักตลอดชีวิต CF เข้ามาเลยนะครับสนใจพิมพ์สนใจพิมพ์ CF หรือว่า inbox เข้ามานะครับผมมั่นใจกับคอร์สนี้ของผมมากขออวยพรทุกคนนะครับให้มั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ